ทิปติสหัมปติ ปรชาคชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกรรมปิมังปะชัง ท้าวสหัม บริพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิศักดา ว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์ นมัสการ ประดิษฐานณที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอพร อันประเสริฐวรเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอองค์พระจอมปราช สู่ธรรมาสอันรู้จริง โปรดปวงประชาชี ท่านจงโปรดแสดงธรรม ขอนิมนต์ ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชา อันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จผล แด่ปวงชน บรรดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนา เทิน
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ เรืออากาศเอกหญิง วิลาสินี สุวรรณไตร เป็นผู้สาธยายพระไตรปิฎกในพระสูตรชื่อภาระสูตร ว่าด้วยภาระให้พวกเราพุทธบริษัทได้รับฟัง ขอเรียนเชิญ
อัญชลี วันทา อาภิวาท ลงแทบบาทพุทธองค์ผู้ทรงสอน สมพระธรรมนำหนุนอันสุนทร พระสงฆ์จรเจริญวัดสิ้นวัตตา น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลง สิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพอย่างสูง แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระราชวชระธรรมภานี ประธานสงฆ์ พระมหาด็อกเตอร์เฉลิม ปิยทัสสี ท่านเจ้าอาวาส ขอโอกาสคณะสงฆ์ สามเณร แม่ชี วัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดี สหธรรมิกทุกท่าน ข้าพเจ้า เตปิตะกะโคสิกา เรืออากาศเอกหญิง วิลาสินีสุวรรณไตร เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเจ็ด พระสุตตันตปิฎกเล่มที่เก้า ฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ภารวรรคหมวดว่าด้วย ภาระ ภารสูตรว่าด้วย ภาระ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงภาระ ผู้แบกภาระ การถือภาระ และการวางภาระแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ภาระเป็นอย่างไร คือควรกล่าวได้ว่า ภาระนั้นได้แก่ อุปาทานขันธ์ กองอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น ห้าประการ อุปาทานขันธ์ห้าประการ อะไรบ้าง คือ หนึ่ง รูปูปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์ ความยึดมั่น การยึดมั่นถือมั่นคือรูป สอง เวทนูปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์ความยึดมั่น การยึดมั่นถือมั่นคือเวทนา สาม สัญญูปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์ความยึดมั่น การยึดมั่นถือมั่นคือสัญญา สี่ สังขารูปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์ความยึดมั่น การยึดมั่นถือมั่นคือสังขาร ห้า วิญญาณูปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์ความยึดมั่น การยึดมั่นถือมั่นคือวิญญาณ นี้เรียกว่า ภาระ ผู้แบกภาระเป็นอย่างไร คือ ควรกล่าวได้ว่า ผู้แบกภาระนั้นได้แก่ บุคคลผู้มีชื่ออย่างนี้ มีโคตรอย่างนี้ นี้เรียกว่า ผู้แบกภาระ การถือภาระเป็นอย่างไร คือ ตัณหาอันทำให้เกิดอีก ประกอบด้วยความเพลิดเพลิน และความกำหนัด มีปกติให้เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ หนึ่ง กามตัณหา ความทะยานอยากในกาม สอง ภวตัณหา ความทะยานอยากในภพ สาม วิภวตัณหา ความทะยานอยากในวิภพ นี้เรียกว่า การถือภาระ การวางภาระเป็นอย่างไร คือ ความดับตัณหาไม่เหลือด้วยวิราคะ ความสละ ความสละคืน ความพ้น ความไม่อาลัยในตัณหา นี้เรียกว่า การวางภาระ พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดาได้ตรัสไวยากรณภาสิทธินี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ขันธ์ห้าคือภาระ บุคคลคือผู้แบกภาระพาไป การแบกถือภาระเป็นทุกข์ในโลก การวางภาระเป็นสุขในโลก บุคคลวางภาระหนักได้แล้ว ไม่ถือภาระอื่นไว้ ถอนตัณหาพร้อมทั้งราก สิ้นความอยากดับสนิทแล้ว ปริญญาสูตรว่าด้วยการกำหนดรู้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมที่ควรกำหนดรู้ และการกำหนดรู้ เธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมที่ควรกำหนดรู้เป็นอย่างไร คือ รูปเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ เวทนาเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ สัญญาเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ สังขารเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ วิญญาณเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ เหล่านี้เรียกว่าธรรมที่ควรกำหนดรู้ การกำหนดรู้เป็นอย่างไร คือความสิ้นราคะ ความสิ้นโทสะ ความสิ้นโมหะ นี้เรียกว่าการกำหนดรู้ ท้ายที่สุดนี้ ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่าน ดังนี้ ขอเดชะ พระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะ พระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะ พระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะ พระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัย เจริญสุข ทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้า ธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นการสาธยายพระไตรปิฎกโดยเรืออากาศเอกหญิง วิราสินีสุวรรณไตร ขอเชิญทุกท่านกล่าวสาธุการพร้อมๆกันสามครั้งครับ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ